สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม คลิปนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมมาดู เจ้าคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ ที่ไปซื้อมาใหม่นะครับ นี่มาดูกันครับว่า ระบบการทำงานยัง โอเคหรือเปล่านะครับ ยังใช้ได้ดีไหมเนี่ย เพิ่ง เอามาลงงานนะครับเพิ่งมาลงงานผมก็เปลี่ยน ซื้อกรองอากาศใหม่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่านะครับ เพราะมันรู้สึกว่ามันจะดำๆนิดนึงครับ ซื้อเปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็เช็คดูน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันเครื่องยังใสปิ๊งครับ เพราะว่ารอย เห็นรอยเขาน่าจะเปลี่ยนถ่ายมาใหม่ๆนะครับ เพราะผมสังเกตดูที่กรองน้ำมันเครื่องยังยังใหม่อยู่ครับ นี่เดี๋ยวว่าขนาดไม่ได้ใส่หางถ่วงไม่มีเวทนะครับนี่ มันก็ยังยังไปดีอยู่ครับ แรงใช้ได้เลยนะครับ นี่ ราคาสองแสนห้าครับคันนี้ เหมาะเลยครับ ใช้งานคล่องตัวดีครับ แต่เบาะรู้สึกว่าจะจะห่างไปนิดนึง มันจะขยับหลังไปนิดนึง เลื่อนมาสุดแล้วก็ยัง ยังรู้สึกว่ามันห่างอยู่ครับ เดี๋ยวต้องไป เลื่อนเบาะมาให้ใกล้ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคนขับบางที ขาสั้นนะครับ ตัวไม่สูงเท่าไหร่ ขาสั้นมันก็เลยทำให้ อ่า การขับขี่การควบคุมรถมันมันไม่ค่อยจะ balance กันนะครับ โอ้ แจ๋วเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูว่า ดันเร่งเครื่องยังไม่มีควันออกเลยครับ เห็นไหม ท่อไอเสียไม่ไม่มีควันดำควันขาวเลย โอ้ เครื่องนี่เปี้ยเลยครับ ดอกยางก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับ ใช้ได้สัก สองปีเนาะ คุ้มแล้วครับ ราคาสองแสนห้า ใช้ไปสักสองปีก็ขายสักสองแสนหก <laughs> โอ้ แจ๋วเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูอะ รถคันนี้ อ่า เป็นรถที่เขาซื้อไปใช้สำหรับปรับพื้นที่ บนเขาใหญ่นะครับ ของรีสอร์ทนะครับ ที่เขาใหญ่นะครับ ไม่เคยรับจ้าง ข้างนอกครับ ไม่เคยมีอุปกรณ์เขาเรียกอะไรนะ ผาน ผานหลังนะครับ ไม่มีนะครับ ตั้งแต่ซื้อรถมาไม่เคยลากผานไถสักครั้งนะครับ ลากเฉพาะเครื่องตัดหญ้า นะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ภายในรีสอร์ทนะครับ ปรับพื้นที่ทำถนนทำ เท ดันทรายอะไรเพื่อที่จะเทถนนประมาณนั้นนะครับ ปรับหน้าดิน ภายในพื้นที่ของเขาเองนะครับ ผมดูใน ใน บริษัทเขาเนาะ เอกสารบริษัทเขานะครับ บริษัทผมจำชื่อบริษัทไม่ได้นะ แต่ผมดูจำที่ไอ้ ทุนจดทะเบียนบริษัทเขานะ พันห้าร้อยล้านบาท โอ้โห สุดยอดเลยครับ <laughs> แล้วมูลค่ารีสอร์ทเขาทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้ ทุนจดทะเบียนบริษัทนะครับ พันห้าร้อยล้าน อืม ไปได้รถคันนี้มาหรือว่า แจ๋วเลยครับ สลัก ผานหน้าก็คลอนนิดนึงครับ แต่ใช้ได้ หรือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แทบไม่ต้องมาปรับแต่งอะไรเลยนะครับนี่ มีอ่าคันโยก control นะครับ เพราะว่า หู หูรูสลักมันมันหลวมนิดนึง ผมก็จัดการแล้วแหละ อันนี้ให้ช่างแก้ว จัดการมาเมื่อเช้าเนี่ยครับ พอกให้เต็มแล้วก็เจาะรูใหม่ครับ เปี้ยเลยครับ นี่ถ้าเราอ่า มี ลูกตุ้มถ่วงข้างหลัง น่าจะโอเคกว่านี้นะครับ เราไม่ต้องใส่ผานนะครับ ถ้าใส่ผานมันก็ทำให้มันมันยาวไปนะครับ การขับขี่มันก็จะทำให้ เกิดความยากลำบากเนาะ ที่เข้า ที่แคบๆนะครับ เสาบ้านบ้างอะไรบ้างนะครับ มันจะลำบาก แต่ถ้า ถ้าเราเอาทำถังทำ เชื่อมเหล็ก ทำเป็น ลูกตุ้มถ่วงข้างหลังนี่นะครับ แจ๋วเลยครับ ขนาดไม่มี ตุ้มถ่วงเนี่ยมันยังไปดีขนาดนี้ครับ ผมว่า ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรถใหม่ก็ได้หรอกเนาะ ซื้อรถราคา เราก็ดูที่สภาพพอใช้งานครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ว่าผมทำไมถึงไม่เลือกใช้รถใหม่ รถใหม่ป้ายแดงก็โอเคนะ มันก็ดีอยู่ครับ มันก็ดีดีมากๆเลยแหละ แต่ว่านะครับ เหตุผลก็คือ ในในความคิดมุมมองของผมนะครับ อันนี้ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเนาะ ผมคิดว่ารถรถใหม่ครับ มันมีโอกาสขาดทุนเยอะนะครับ เยอะกว่าที่เราจะไปซื้อรถ ที่เป็นมือสอง รถมือสองเราก็ไม่ได้ว่าไปซื้อ สุ่มโฟสุ่มไฟนะครับสุ่มสี่สุ่มห้าครับ อ่า เราก็ต้องดูเนาะใช่ไหมล่ะแล้วก็เราก็มีตาเนี่ยเราก็ไปดูว่าสภาพมันโอไหมอะไรไหมต่างๆนะครับกับราคานะครับ ถ้าสภาพมันยังสวยราคาใกล้เคียงเราก็เอามาได้ใช่ไหมล่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอะถ้ารถรถใหม่ป้ายแดงนะราคาอยู่ที่ร้อยสี่สิบนะอยู่ที่สามล้านสองนะครับ รวมดอกเบี้ยรวมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สามล้านเจ็ดนะครับประมาณนั้นนะครับ ถ้าคุณใช้ไปหนึ่งฤดูกาลหรือหนึ่งปีนี่ มันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ชั่วโมงนะครับ สองพัน ชั่วโมง รถ สองพัน ชั่วโมงนี่ ราคามันจะลงมาถึงประมาณ สองล้านห้า สองล้านหกเลยนะครับ สองล้านเจ็ดประมาณนี้ครับ คุณจะขาดทุนทันทีหนึ่งล้านบาทนะครับ อ่าต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับคุณจะขาดทุนทันทีหนึ่งล้านบาท แล้วผมถามว่าไอ้หนึ่งล้านบาทที่คุณขาดทุนไปนี่ คุณทำงานได้ก็จริงนะครับ แต่ เวลาขายรถขาดทุนก็เท่ากับคุณหาเงินให้บริษัทใช่ไหมครับ นั่นแหละ แต่มันมันไม่ต้องซ่อมนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่ดูแลดีๆสภาพดีๆนะครับใช้ไปครับประมาณ เจ็ดแปดพัน ชั่วโมงยังไม่มีปัญหาหรอกครับ ก็เปลี่ยนแค่ ฟันแค่นั้นเองไม่มีอะไรละอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ดูแลตามสภาพนะครับเป่ากรองอากาศเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลสารหล่อลื่นตามอายุนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อรถนะอย่างยกตัวอย่างเช่น ไปซื้อรถมือสองมาสภาพ สัก สี่พัน ชั่วโมงเงี้ยนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสองล้านนะครับสองล้านบวกลบนิดๆล้านเก้าห้าสองล้านไม่เกินสองล้านหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับถ้าสวยๆอาจจะสองล้านสองก็ได้นะครับ คุณใช้ไปปีหนึ่งฤดูกาลหนึ่งนี่ อยู่ หกพัน ชั่วโมง ก็อาจจะอยู่ประมาณ สองล้านหรือล้านเก้าห้าประมาณนี้ครับไม่ขาดทุนมากมายครับ แล้วแต่จังหวะโอกาสที่เราซื้อได้ด้วยเนาะถ้าเราซื้อต้นทุนเราเราต่ำ เราก็ยัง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 ขายได้ราคาอยู่นะครับแทบไม่ขาดทุนเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคันที่หนึ่งร้อยสี่สิบที่ผมขายไปเมื่อกี้ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ผมใช้ไป สองฤดูกาลนะครับ ผมซื้อมา สี่พัน ตอนขายไป แปดพัน นะครับ ฤดูกาลหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ชั่วโมงนะครับ ผมใช้ไป สี่พัน ชั่วโมงผมขายไปที่ล้านเก้านะครับขาดทุนไป ห้าหมื่น เองครับท่านผู้ชมใช่ไหม ขาดทุนไปห้าหมื่นแต่ฤดูกาลหนึ่งอ่ะมันทำเงินให้เราได้ไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหม นี่แหละครับเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่า ทำไมผมถึงไม่ไม่ซื้อรถใหม่ครับ โอเคแหละถ้าคุณมี power มีกำลังถ้ามีแล้วแต่ความความคิดส่วนตัวของใครเนาะใครใครซื้อก็ก็ซื้อก็ไม่เป็นไรครับก็ซื้อก็ดีครับรถใหม่นะครับ ได้ซื้อรถใหม่ครับ แต่ผม ผมว่ามันสำหรับผมคงคงไม่ใช่ลักษณะนั้นแต่ก็ไม่ซื้อรถเก่านะครับรถเก่ามากผมก็ไม่เอานะครับเพราะว่า มันต้องซ่อมครับมันถึงเวลาที่มันจะต้องซ่อมแล้วนะครับเงินที่หาได้ แทนที่จะได้ใช้หนี้ต้องต้องไปซ่อมรถอีกนะครับถ้ารถเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับผมเป็น ความคิดส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่า ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถจะเอาแบบไหนอะไรยังไงดีนะครับ นี่รถไถสองแสนห้าเนี่ยถ้าถ้าใช้ไปปีหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ยังยังขายได้ราคาเดิมนะครับนี่ดีไม่ดีจะได้ เอาไปเก็บ สีคานสีอะไรให้มันดูสดๆหน่อยก็อาจจะได้ สูงกว่าสองแสนห้านะครับ ดูอ่ะ มันจะเท่ากับเรายืมรถเขามาใช้ครับ ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ แต่อย่าไปซื้อรถเก่ามากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครหรือรถไถก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปซื้อรถที่มันเก่ามากครับเก่ามากไปก็ ไม่ทนจะซ่อมครับงานก็ไม่ได้ทำคนขับก็หายาก นะครับ คนขับก็หายาก ต้องซ่อมแทนที่จะได้เงินไปใช้หนี้เขาได้เงินมาก็ต้องซ่อม ซ่อมเสร็จทำงานทำงานพอได้เงินก็ต้องซ่อมมันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเอากลางๆดีกว่าครับ เอาสภาพกลางๆไม่ใหม่ไม่เก่าไม่เก่าไม่ใหม่ หรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นต่างนี้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวผมเฉยๆนะครับไม่ดราม่าไม่ว่ากันครับ โอเคนะครับนี่ ผ่านครับรถคันนี้นะครับ การทำงานระบบคล่องเกียร์ โฟร์วิลใช้ได้ปกติทุกอย่างครับ ความร้อนขึ้น ปกตินะครับน้ำไม่ดันไม่ไอไม่จาม นะครับ ดูอะ ไปดีมากเลย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ